สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันในข้อที่3นะครับ ในส่วนของแบบฝึกหัดที่ 1.27 นะครับ เรื่องของการคูณการหารระคนของเศษส่วนแล้วก็จำนวนคละนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำต่อในข้อที่3นะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปนะครับ และที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ สำหรับข้อที่ 3 วิธีทำนะครับ เศษ 10 ส่วน 15 นะครับ หารด้วย 1 เศษ 1 ส่วน 3 คูณด้วย 4 เศษ 1 ส่วน 6 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะทำจากซ้ายไปขวานะครับ เพราะว่าคูณกับหารเกิดพร้อมกันนะครับ อันนี้อุ้มจะทำเป็นขั้นที่ 1 พอได้คำตอบแล้วนะครับ ก็จะมาคูณกับ 4 เศษ 1 ส่วน 6 นะครับ เป็นขั้นที่ 2 นะครับ ก็คือจะมีอยู่ 2 ขั้นตอนก็คือการหารแล้วก็การคูณนะครับ ขอไปแบบละเอียดนะครับ เผื่อนักเรียนจะได้เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็เท่ากับ นะครับ ขอเขียนชิดๆกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอ เท่ากับ นะครับ เศษ 10 ส่วน 15 ใช่ไหมครับ เราก็ หารด้วย 1 เศษ 1 ส่วน 3 นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็น เศษส่วนก่อนนะครับ เป็นเศษเกินก่อนก็คือเอาตัวส่วนคูณกับจำนวนนับ แล้วมาบวกกับตัวเศษตัวส่วนคงเดิมนะครับ 3 1 เป็น 3 นะครับ 3 1 เป็น 3ผมขอเขียนให้เลยแล้วกัน เอาชืบ3 1 เป็น 3 มาบวกกับ 1 ก็กลายเป็น 4 ใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นเศษ 4 ส่วน 3 คูณนะครับ4 เศษ 1 ส่วน 6 ก็เป็นจำนวนคละนะครับ เราก็ทำเหมือนกันครับ เอาตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับก็คือ6คูณ4เป็น 24 นะครับ บวกตัวเศษก็กลายเป็น เศษ 25 ส่วนด้วย 6 นะครับ เราทำคู่แรกก่อนใช่ไหมครับ การหารไม่มีอยู่จริงนะครับ เราก็ เศษ 10 ส่วน 15 เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ พอเปลี่ยนจากหารเป็นคูณปุ๊บนะครับ เราก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็คือ จากเศษ 4 ส่วน 3 เป็นเศษ 3 ส่วน 4 นะครับ ตัวข้างหลังยังไม่ทำอะไรครูก็ดึงมาด้วยเลยนะครับ เพื่อเราจะไม่ได้ลืมนะครับ ต่อไป คูณกันนะครับ ก็คือเอา 10 คูณกับ 3 ส่วนด้วย 15 คูณกับ 4 นะครับ แล้วก็ คูณกับเศษ 25 ส่วน 6 ดึงลงมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็จับคูณกันได้เลยแต่ก่อนที่จะคูณอย่างที่ครูอุ้มบอกนะครับถ้าสามารถตัดทอนได้เราก็ตัดทอนนะครับ3กับ15ตัดได้ใช่ไหมครับเอา3มาหารใช่ไหมครับ3 1เป็น3 3 5 15นะครับแล้วก็10กับ4นะครับเอา2มาหารได้นะครับ2 5เป็น10 2 2เป็น4นะครับ ต่อมานะครับ5กับ5ก็ตัดกันได้ใช่ไหมครับเอา5มาหาร5 1เป็น5 5 1เป็น5นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนคนละสีแล้วกัน ขอย้อนกลับแป๊บหนึ่งนะครับเอาสีแดงขีดแล้ว ดู มั่วๆยังไงก็ไม่รู้เอาสีเขียวแล้วกันเอา5มาตัดนะครับ5 1เป็น5 5 1เป็น5นะครับ ก็จะเหลือแค่1คูณกับ1ส่วนด้วย1คูณกับ2นะครับ ไหนๆก็ตัดแล้วขอขยับลงมานิดนึงนะครับเบียดกัน ก็จะเหลือ1คูณกับ1นะครับ1คูณ1เป็น1ส่วนด้วย1คูณ2เป็น2ใช่ไหมครับแล้วก็มาคูณกับเศษ25ส่วนด้วย6นะครับ ก็จะเป็น1คูณกับ25ส่วนด้วย2คูณกับ6นะครับ เหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะ คูณเรามาดูซิว่าสามารถตัดทอนได้ไหมนะครับคูณดูแล้วตัดไม่ได้เราก็เอาตัวเศษคูณตัวเศษไปเลย25คูณ1เป็น25นะครับส่วนด้วย6คูณ2เป็น12นะครับ ตอบได้เลยไหมครับยังนะครับเพราะว่าเป็นเศษเกิน เราก็ทำให้เป็นจำนวนคละนะครับโดยเอา25ตั้งหารด้วย12 12คูณอะไรได้25 12 2เป็น24นะครับขาดอยู่1จะถึง25ก็เป็นเศษ1ส่วนด้วย12นะครับข้อ3เราก็ตอบได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับ2เศษ1ส่วนด้วย12นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยในข้อที่3ต่อไปเรามาดูต่อในข้อที่4นะครับ ลืมเปลี่ยนสีปากกาซะงั้น ต่อไปข้อที่4นะครับ วิธีทำ เศษ10ส่วน15หารด้วย วงเล็บเปิด1เศษ1เศษ1ส่วน3นะครับ คูณด้วย4เศษ1ส่วน6นะครับ เหมือนเดิมนะครับแต่ข้อนี้มีวงเล็บแน่นอนครับ เราต้องทำในวงเล็บก่อนเป็น ขั้นที่1นะครับแล้วก็ค่อยมา ทำกับไอ้15เศษ10ส่วน15มาหารด้วยผลลัพธ์ในวงเล็บเป็นขั้นที่2นะครับ เราก็ ง่ายๆเลยนะครับเศษ10ส่วน15เรายังไม่ทำอะไรนะครับเราก็คงไว้นะครับแล้วก็ หารด้วยทีนี้ในวงเล็บนะครับ เราก็เปลี่ยนให้เป็น เศษส่วนนะครับก็คือเอาจำนวนนับคูณกับตัวส่วน3 1เป็น3มาบวกกับตัวเศษก็กลายเป็นเศษ4ตัวส่วนคงเดิมนะครับ คูณด้วย6คูณ4เป็น24ใช่ไหมครับ24บวก1เป็น25เราก็เปลี่ยนจากจำนวนคละเป็นเศษส่วนเป็นเศษเกินเหมือนกันนะครับก็เป็น25ส่วน6นะครับเศษ10ส่วน15หาร ทีนี้ในวงเล็บนะครับ ครูก็ใส่วงเล็บให้เลยดีกว่า เอา4คูณกับ25ส่วนด้วย3คูณกับ6นะครับ เราก็มาดูซิสามารถตัดทอนได้ไหมก็คือเอา4ตัดกับ6ได้ใช่ไหมครับโดย เราเอา2มาหาร ก็2 2เป็น4 2 3เป็น6นะครับ ตัดต่อไม่ได้แล้วนะครับเราก็คูณกันได้เลย ก็จะได้เท่ากับเศษ10ส่วน15หารด้วย25คูณ2ก็เป็น50ส่วนด้วย3คูณ3ก็เป็น9นะครับ เหมือนเดิมครับการหารไม่มีอยู่จริงนะครับเราก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณแล้วก็กลับส่วนเป็นเศษ ก็จะเป็นจากเศษ50ส่วน9ก็จะเป็นเศษ9ส่วนด้วย50นะครับ ก็จะเป็น10คูณ9ส่วนด้วย15คูณ50ก่อนที่จะคูณตัดทอนได้ตัดนะครับเอา10ตัดกับ50โดยเอา10มาหารเลยนะครับ11เป็น10 15 50ต่อไป9กับ15ก็ตัดได้เอา3มาหารใช่ไหมครับ3 3เป็น9 3 5 15นะครับตัดต่อไม่ได้แล้วเราก็ จับคูณกันได้เลยนะครับ ก็1คูณ3ก็กลายเป็น3 5คูณ5ก็กลายเป็น25 25เราก็สามารถตอบได้เลยเพราะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับตัดทอนไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ตอบนะครับเศษ3ส่วนด้วย25นะครับ เศษ3ส่วนด้วย25ก็เรียบร้อยนะครับ ในข้อที่4ก็ง่ายๆนะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็เสร็จสิ้นไปนะครับฝากติดตามในแบบฝึกหัดต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ